ค่ะดิฉันชื่อนางสาว Bannapon Pharisi ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอวงจร nor latch ค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ วงจร nor latch นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ หลักการทำงานของ nor latch นะคะ คือผลบวก ส่วนกับ เอ บี นะคะ หรือ A bar บวก B bar นะคะ
เอายังดาว
ต่อมานะคะ หลักการทำงานของ nor latch ดูที่ตารางความจริงนะคะ ค่ะ เมื่อ R เป็นศูนย์ S เป็นศูนย์นะคะ Q จะเป็น หนึ่งนะคะ Q bar จะเป็นศูนย์นะคะ สถานะเป็น no change นะคะ สถานะเป็น no change บรรทัดที่สองนะคะ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งนะคะ Q ก็จะเป็นศูนย์ Q จะเป็นหนึ่ง สถานะ สถานะเป็น reset นะคะ บรรทัดที่สามนะคะ ต่อมา สามเป็นหนึ่ง ขออภัยค่ะ S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์ Q จะเป็นหนึ่งนะคะ Q bar จะเป็นศูนย์ สถานะเป็น เซตนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่สี่นะคะ S เป็นหนึ่ง R เป็นหนึ่ง Q จะเป็นศูนย์นะคะ Q bar จะเป็นศูนย์ สถานะจะเป็น time นะคะ ขออภัยค่ะ forbidden นะคะ เทียบตารางความจริงนะคะ ตามนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น timing diagram นะคะ S ก็จะเป็น
ซูมา
ลงนะคะ ลงก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ขึ้นก็จะเป็นหนึ่ง
ซูมาไงนี่บอกว่าเอามาดูก่อน
หนึ่งนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา R นะคะลงก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะคะ
อาจารย์กดไปดูในช่องผมได้ไหม ดูแค่ช่อง
ขึ้นก็จะเป็นหนึ่งนะคะ ลงก็จะเป็นสอง
ใช่
ขออภัยค่ะศูนย์
มาแค่นั้น
ขึ้นก็จะเป็นหนึ่งนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ
ท่านเหมือน
Q นะคะ ขึ้นก็จะเป็นหนึ่ง ลงก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะคะ ขึ้นก็จะเป็นหนึ่ง ลงก็จะเป็นศูนย์นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ Q bar นะคะ ลงก็จะเป็น <coughs> ขออภัยค่ะ Q bar นะคะ ลงก็จะเป็นศูนย์ ขึ้นก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง ลงก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น no change นะคะ ค่ะ แถวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น no change เหมือนกันนะคะ
ใส่ผิดมันใส่
ค่ะ แถวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น reset นะคะ reset ค่ะ แถวต่อไปค่ะ ก็จะเป็น set นะคะ
เพื่อนเขา
แถวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น forbidden นะคะ ที่เรากล่าวมาคือสถานะนะคะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ วงจร nor latch ค่ะ ถ้าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ